พระธรรมจอห์นสิบเอ็ดข้อสามสิบห้า ได้กล่าวถึงพระเยซูทรงกรรแสงตอนที่ลาซารัสเสียชีวิตนะคะใครๆที่ไปงานนั้นอ่ะ ก็ร่วมเสียใจหมดร้องไห้หมดยิวเพื่อนบ้านแล้วก็โดยเฉพาะพี่สาวลาซารัสร้องไห้นะคะ ซึ่งการร้องไห้เป็นการ มีความรู้สึกร่วมกับผู้อื่นที่อยู่ใกล้ชิดเราหรือเป็นธรรมชาติของบุคคลที่มีจิตใจอ่อนสุภาพอยู่แล้วถ้าคนที่เป็นคนไม่ ไม่คิดถึงคนอื่นเขาก็จะรู้สึกไม่ได้เหมือนอย่างที่เป็นข่าวคนสำคัญออกข่าวนะคะแล้วก็ พูดไปหัวเราะไปกับข่าวเด็กอนุบาลถูก ฆาตกรรมนะคะ เมื่อเราไม่เห็นใจคนอื่นคนอื่นเขาก็จะรวมกันไม่เห็นใจเรานะคะเพราะฉะนั้นก็พระเยซู สองพัน ปีที่แล้วนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีก็ขอให้เราเดินตามพระองค์ในทุกๆวันค่ะ ขอพระเจ้าอวยพร